สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โกดัง ยู เอส หนองแคค่ะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมรถ สิบสอง ล้อค่ะ เป็นรถ สิบสอง ล้อนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ คันนี้มาใหม่เลยนะคะ เป็นตัวโฉมใหม่เลยค่ะ ขากระจกอยู่ข้างประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยูโรห้าค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถค่ะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ คันนี้สามารถจองผ่านทางออนไลน์ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยค่ะ กระทะที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นขอบ สิบเก้าจุดห้า ค่ะ น็อตล้อ แปด ตัวนะคะ ตัวนี้เป็นแท่นเตี้ยค่ะ ยางที่ใช้นะคะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ ค่ะพี่ๆ คันนี้แหนบหน้าหลังถุงลมนะคะพี่ๆ เดี๋ยวพาดูแหนบหน้าใกล้ๆนะคะ คันนี้นะคะคานหน้ามี สอง ตัวค่ะ แหนบหน้าทั้งสองคานเลยนะคะ หลายๆท่านบอกว่าก็แหนบหน้าหลังถุงลมก็ปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ บางคันนะคะ บางคันด้านหน้าจะเป็นถุงลมนะคะ ด้านหลังก็เป็นถุงลมเหมือนกันค่ะ แต่คันนี้มาเป็นแหนบหน้าหลังถุงลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวใจของรถคันนี้กันบ้างนะคะ หัวใจของรถนะคะก็คือเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ เครื่องดีนะคะ รถก็ไปได้นานค่ะ ใช้ได้นานนะคะ อาจจะเป็นรถมือสองนะ แต่ถ้าเครื่องดีสภาพดีนะคะ ใช้ไปเลยค่ะ ใช้จนลืมนะคะ รุ่นนี้นะคะสะดวกสบายหน่อยค่ะ เพราะว่าการยกหัวของเขานะคะ เป็นการยกหัวแบบระบบไฮดรอลิกค่ะ ลดการสั่นสะเทือนของห้องโดยสารได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยต่อการใช้งานด้วยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเดิมๆยังไม่แมปนะ ถ้าพี่ๆไปแมปก็จะได้ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ อยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวพาดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆค่ะ สภาพคือสวยมากนะคะ ใต้หัวนะคะ ไม่มีผุเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยค่ะ สภาพเครื่องนะคะ คือแห้งดีมากๆเลยนะคะ สภาพสวยกิ๊กเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ
สำหรับ
เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอเลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะ ลองแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ คันนี้นะคะ เจ็ด เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูท้ายเครื่องใกล้ๆค่ะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ เครื่องนี้คือสวยมากกิ๊กๆเลยนะคะ ไหนๆวันนี้เราก็มาเจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอโปรให้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ไหนๆก็ตรงกับวันที่ ห้า เดือน ห้า แล้วนะคะ เดี๋ยวจัดโปรให้กับพี่ๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ แหนบหน้าหลังถุงลมนะคะ เครื่องยนต์ สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ วันนี้ขออนุญาตจัดโปรให้กับพี่ๆลงท้ายด้วยเลข ห้า แล้วกันค่ะ เลขเลขตรงกับวันที่นะคะ วันที่ ห้า เดือน ห้า นะคะ แล้วโปรนี้จะให้อยู่แค่ ห้า วันเท่านั้นค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังราคาโปรนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคัสซีกันบ้างค่ะ ดูหัวไปแล้วดูเครื่องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคัสซีกันบ้างค่ะ คัสซีคันนี้นะคะ วัดจากหลังเก๋งตรงนี้เลยนะคะ ยาวไปจนถึงนู่นปลายคัสซีนะคะ อยู่ที่ เก้าเมตรห้าสิบ ค่ะ คันนี้เป็นคัสซียาวๆแบบนี้เลยนะคะ คัสซียาวๆแบบนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับรถอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยค่ะ รถคอกขนหมู ขนวัวนะคะ ขนอ้อย ขนมัน ขนข้าวค่ะ สองนะคะรถแห่ค่ะรถสไลด์นะคะ เหมาะกับพี่ๆมากเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้คัสซียาวๆ ช่วงยาวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเพลาท้ายกันบ้างค่ะ ตัวเพลาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นเพลาสองตัวนะคะ ไม่ใช่เพลาตามค่ะ เป็นรุ่นสองเพลานะคะ คันนี้ด้านหลังเป็นถุงลมค่ะ แหนบหน้าหลังถุงลมนะคะ ถุงลมสภาพสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง ค่ะ หรือพี่ๆจะเข้ามาทดลองขับได้แล้วนะคะ คันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ ดูภายนอกของหัวแล้วนะคะ ดูเครื่องแล้วดูคัสซีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกโปรพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ วันนี้วันที่ ห้า เดือน ห้า ค่ะ จัดโปรคันนี้ให้แค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ ในราคาเพียง สี่แสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ สี่แสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรนี้นะคะ จัดให้แค่ ห้า วันเท่านั้นค่ะ ถ้าหมดโปรวันที่ ห้า เดือน ห้า แล้วนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าราคาดีดกลับไปเกือบ ห้าแสน เลยนะคะ คันนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไปทำกำไรนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้งานเองนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นค่ะ มาดูในส่วนของตัวถังน้ำมันกันบ้างค่ะ รถคันนี้นะคะ ถังน้ำมันอยู่ที่ สามร้อย ลิตรค่ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆเห็นว่ามันเล็กเกินไปอยากจะได้ใบใหญ่ สี่ร้อย ลิตร ทางร้านสามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะ หรือจะเอา สองร้อย ลิตร ทางร้านก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ภายนอกดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพภายในเป็นแบบไหนนะคะ คันนี้นะคะ บันไดขึ้น สาม ขั้นเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ภายในนะคะ เป็นสีดำค่ะ คอนโซลทุกอย่างเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นสีดำ เพราะว่าเขาเป็นตัวรุ่นใหม่ค่ะพี่ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่มานะคะ ภายในจะไม่ใช่สีฟ้าหรือสีเทาแล้วนะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นชมสภาพภายในหัวเก๋งค่ะ สภาพภายในนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างเลยค่ะพี่ๆ สภาพภายในใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เอาไปใช้งานเองนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าเอาคันนี้ไปคือคุ้มมากๆเลยนะคะ สภาพภายในดูแบบกว้างขวางมากเลยนะคะ ที่สำคัญดีไซน์เขาสวยมากๆเลยค่ะ หัวนี้นะคะมีที่หลับที่นอนบนรถนะคะ สามารถพักผ่อนได้บนรถได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเก๊ะเก็บของค่ะ สามารถวางน็อตล้อนะคะ หรือว่าพวกอะไหล่ได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ หรือใครที่จะวางขนมขนมก็ได้นะคะ กินระหว่างขับรถเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พี่เจ็ดเกียร์เนาะ สภาพภายในกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ มีที่นอนด้านหลังให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีรางม่าน มีม่านให้ครบเลยนะสำหรับหัวนี้นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้พวกลายม่านสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อใส่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีรางม่านให้ครบเลยนะคะสำหรับหัวนี้เนาะ สนใจก็ลองโทรสอบถามกันได้ค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะ หรือโทรมาตามเบอร์หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง ค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ย้ำโปรโมชั่นให้กับพี่ๆอีกรอบนึงค่ะ ราคาคันนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นแค่ ห้า วันเท่านั้นค่ะสำหรับวันที่ ห้า เดือน ห้า นะคะ จัดโปรอยู่ที่ สี่แสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็รีบๆหน่อยนะ เพราะว่าจัดแค่ ห้า วันเท่านั้นค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง ยู เอส Group Review ด้วยนะคะหน้านะคะ
คะ
จะพาพี่ๆไปรีวิวรถหรือว่าหัวเก๋งที่ไหนนะคะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ ติชมตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากจะดูรถรุ่นไหนนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านยินดีบริการปรับปรุงให้นะคะ แล้วก็ ยินดีที่จะพาพี่ๆดูตามที่พี่ๆต้องการเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับโปรโมชั่นวันที่ ห้า เดือน ห้า ราคา สี่แสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ